จะว่าหลวงตามันเป็นทุกข์มาหลาย จะว่ากันครูบาอาจารย์เป็นทุกข์หลวงตาก็อยากเว้าเพิ่นฟัง คือญาทานเพิ่นถามบางอย่างนะครับเฮาไปกวนเขา เพิ่นว่าเขากวนเฮา <laughs> เงิดบ่ <laughs> เว้าสรุปสั้นๆซะ เนาะคันผู้บ่ฮู้จักนี่คันเดินอยู่ก่อนนั่งภาวนาคันได้ยินเสียงเพลงเสียงหมอลำไปจมให้เขาซั่นเด้ เขาหลดมวนซืนอยู่ เจ้าของอยู่พี่หลดไปกวนเขา บัดแล้วเพิ่นบอกว่าเจ้าของไปกวนเขาได้ เขากวนเจ้าของ มันในเข้าข้างเจ้าของปะแปบหลด ทั้งที่จิตเขาก็อยู่นี่แล้วไปหยังจะไปวุ่นวายกับเขา จังสินาขนาด เพราะนั่นการเฮาปฏิบัติธรรมเข้าใจแล้วหลด โอ้ยคนละโลกคนละเรื่อง เรื่องของไผของมัน เขาจับไฟเราไม่ร้อน คันเขาเฮ็ดชั่วขนาด เด้อ เฮาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูบาอาจารย์นะ มันสิบ่ได้เครียดบ่ได้สูญให้ผู้ใด ทั้งสิ้นขนาด ถ้าเฮ็ดดีเฮาก็ฮู้อยู่เฮ็ดดีเฮาก็สาธุนำแต่เฮ็ดบ่ดีก็ อันนี้มันก็สงบอยู่ <laughs> เมื่อเวลาเขาก็บอกก็สอนก็แนะนำพร่ำเตือนนะจังซี่แหละ เราไม่เป็นทุกข์กับใครในโลก พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนให้เฮาปฏิบัติจังซี่เมื่อได้ประโยชน์ตนอย่างนี้แล้วจึงชำเลืองดูประโยชน์ผู้อื่น บ่แม่นเจ้าของพอตายอยู่ยัง คือหลวงตาเขาก่อน จังซี่เกือบตายเลยบ่แม่นธรรมดาเด้หลวงตาน่ะ เห็นบ่ ล้มลุกคลุกคลานอีหลีเด้ ก็เพราะสิได้เว้ามันฟังได้จังซี่นะเพราะฉะนั้นหลวงตา จังว่าอยาก ให้ครูบาอาจารย์เฮาที่เป็นหลักไส้ไม่เสาในทางศาสนาอยากให้เย็นสงบแล้วทำอะไรก็ทำเถอะประโยชน์ตนถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทแล้วทำเถอะครับ มันจะไม่สะเทือนจิตเราเลย แม้ร่างกายมันจะแก่มันจะเจ็บมันจะป่วย นอปริญญามีอยู่ <laughs> เห็นบ่ ป่วยก็คือป่วยมันจะเป็นอีหยังก็ยังว่ามันป่วยสมมติซื่อๆ เจ็บก็ยังว่าสมมติว่าเจ็บ ถ้าพูดตามหลักธรรมะก็เรียกว่าสภาวะ <laughs> เห็นบ่คือความมีความเป็นเองของมันอยู่อย่างนั้น แต่ว่าเฮาเพิ่นมักแต่แนวดีๆทั้งที่มันมีทุกอย่างในร่างกายเรา เห็นบ่ขออภัยขี้ก็มี มันบ่แม่นมีแต่แนวดีๆในร่างกายเนี่ย คันฉี่บ่ล้างก็ถูกด่าแม่พุ่นเด้ สิธรรมดาบ่ มาดอกมาแล้วยิ้มเสย ขี้เหม็นคืออีหยังนี่ น่าเกลียดยิ่งกว่าขี้หมาพุ่นแม่นบ่ ขี้คนบ่คือขี้ผู้อื่นได้ แม่นบ่ยะทานนั่น เอียงก่อนยะทานสร้าง เห็นบ่ จังซี่นะ ปานนั้นเพิ่นว่าแต่เพิ่นจังสั้นจังซี่สวย โอ้ยขี้เหม็นพอลมพอตาย เราบ่บังขี้เจ้าของ จะว่าเวลาสิทายนี่หลวงตาได้รับน้ำพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่นะ ก็เลยใส่มาเฮาคุมื้อนี่ อยากถ่ายหนออยากถ่ายหนออยากถ่ายหนอ ขวาหนอซ้ายหนอขวาหนอซ้ายบางเทื่อมันก็สิออกแน่บอกแน่แม่นบ่ล่ะ ลางเทื่อก็ต้องยืน ยุ่มไว้ซะก่อน เพราะมันสิเหี่ย เห็นบ่ปานนั้นยังสิไปสะอ่อนอ่อนซ้อนมันอยู่บอกมันบ่ฟังได้นั่น หอยามมันม่วนออกแล้วได้ นี่ซ้ำขี้ซื่อๆนี่มันยังบอกบ่ฟังมันสิไปบอกเรื่องอื่นๆ เห็นบ่ บัดนี้ก็ ไปฮอดแล้วไปฮอดแล้วก็อยากถอดรองเท้าหนออยากถอดรองเท้าหนอถอดรองเท้าหนอถอดรองเท้าหนอ ขวาหนอซ้ายหนอไปเข้าประตูอยากเปิดประตูหนออยากเปิดประตูหนอเปิดจับประตูหนอเปิดหนอเข้าไปหนอปิดประตูหนอล็อกก่อนหนอเห็นบ่ พอล็อกก่อนแล้วเฮ็ดจังไดบัดนี้ ขวาหนอซ้ายหนอไปที่ตัวส้วมหมุนกลับหนอเวิร์กผ้าหนอเวิร์กผ้าหนอนั่งหนอนั่งหนอถ่าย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 หนอเห็นบ่ เบิ่งมันไหลออกมาน่าชื่นใจหรือ เนาะ เห็นบ่หลังเทื่อเฮ็ดองค์ลงอยู่ คือหลวงตาเคยบอกมาฟังไป ปั๊มน้ำมันอยู่อำนาจมาแต่ทางหาดแพงเพนนั้นนครพนมก็เลยมาแวะ เพิ่นว่าห้องผู้เฒ่าหั่นนะ คนพิการคนผู้เฒ่าอย่างต่างๆหลวงตาก็มาเข้าแต่หม่องหัน เข้าไปว่าเขาเลยปิดฝาไว้ บัดเปิดออกแล้วโหยลอย ซ้ำด้ามผ้าใหญ่พุ่นน่ะ เฮ็ดลงงงอยู่แหม ขี้ หลวงตาเห็นหนอว่าท่านเห็นหนอ บัดนี้ก็เลยไปกดว่ามันบ่ลงครับ เขาก็เลยปิดไว้เอาซั่นมันบ่ลงคือบ่ลงเขาก็ออกมาก็ต้องหันหนึ่ง เป็นตะขี้เดียดคืออีหยังนี่คันเว้าก็ดี จังซี่นะเพราะฉะนั้นเวลาเราถ่ายหนอถ่ายหนอเสร็จแล้วก็อยากล้างขี้ออกจากก้นหนออยากล้างขี้ออกจากก้นหนออยากล้างขี้ออกจากก้นหนอก็ล้างขี้ออกจากก้นหนอล้างขี้ออกจากก้นหนอจะใช้ขันหรือใช้สายฉีดกำหนดตามเหตุนั้น เห็นบ่ เหตุมันอยู่จังซี่เบิ่งมันอยู่จังซี่เบิ่งเฮาจนเห็นแจ่มแจ้งแล้วคนอื่นทางโลกไม่ต้องไปตามดู บ่ต้องไปเปิดขี้เขาเบิ่งว่าจังซี่ซะ แม่นตัวเนาะ แต่มหาวิเชียร ขนาดขี้เฮาแท้ๆเฮายังบ่กล้าจับ แล้วขี้คนอื่นล่ะ เฮาสิกล้าเอามาใส่ถ้วยบ่ เธอน่ารักเอาขี่มาให้เบิ่งมันสิรักบ่ เธอสวยเอาขี่มาให้เบิ่งมันสิสวยบ่ มันต้องเบิ่งปานนั้น คันซั่นกิเลสมันดื้อ เห็นบ่ มันครอบงำจิต จิตมันก็เลยหลงไปตามกิเลสจังซี่นะเพราะมันเบิ่งจังซี่คู่มือคู่มือกัน ละแปรงฟันแต่เธอก็แปรงฟันเนาะแปรงฟันเนาะเอาขี้ออกจากฟันครับ ล้างหน้าก็เอาขี้ออกจากหน้า สาหัวก็เอาขี้ออกจากหัวเบิ่งแหน่ ถูตนถูโตก็เอาขี้ออกจากเจ้าของ แม่นเบิด เห็นบ่ บางเทื่อก็แข็งๆอยู่นั่นนี่ก็จกบางแล้วก็แข็งๆแล้วก็แกะออกมา เห็นบ่ สวยตรงไหน เบิ่งมันปานนั้น พระเจ้าปัญญาวกรรมฐานนี่ให้เบิ่งเจ้าของ อย่าไปเบิ่งผู้อื่น คันเฮาเบิ่งเฮาจนแจ่มแจ้งกายเป็นจังไดแจ่มแจ้งแล้วกายคนอื่นทางโลกเหมือนกัน คือแก่เจ็บป่วยแล้วก็ตาย ไม่ต้องไปตามดู บัดนี้เบิ่งจิตเฮาคันเฮาเบิ่งจิตเฮาออกแล้วราคะเป็นอย่างไรคนทั้งโลกก็เหมือนกับเรา แต่ใครจะรุนแรงหรือไม่รุนแรงเท่านั้นเอง โทสะเป็นอย่างไรเหมือนกัน เห็นบ่ จะรุนแรงหรือไม่รุนแรงตามเหตุของมันโมหะเป็นอย่างไร ทั้งโลกเหมือนกัน ถ้าราคะเกิดขึ้นแก่ฝรั่งฝรั่งก็เหมือนคนไทย <laughs> เห็นบ่ ถ้าเกิดขึ้นกับพระพระกับโลกที่กลายเป็นโยมแม่นบ่ เพิ่นคิดไหม เห็นบ่ พระยังก่อคิดไหม คิดจนได้ลูกไหม อิหยังก่อ ครูบาอาจารย์ผู้คงแก่เรียน พระยังก่อ
จิตตหัตถ์
นี่นะเพิ่นมีหลวงลุงนะ
จิตตหัตถ์
ฮะ ฮะประโยคเก้าสองรูปเพิ่นได้เนี่ย
ภาคิไนยะอิหยังลืมชื่อ
ฮะ
สังฆรักขิตะ
สังฆลักขิตาภาคิไนยะอิหยัง
จ้ะ
ไปเยี่ยมหลวงลุงบ่ครับ
ครับ จังที่น่ะ ขนาดถวายงานพัดหลวงลุงอยู่หลวงลุงเพิ่นสำเร็จเป็นพระอรหันต์เนาะ ถวายไปเอาผ้าไปถวายหลวงลุงหลวงลุงก็บ่เอา ผมมีแล้วท่านเอาเก็บไว้ใช้นะ กระผมเนี่ยได้ผ้ามาอย่างดีแล้วเก็บไว้เพื่อถวายหลวงลุงโดยตรง เมตตารับให้ผมด้วยเถอะ ผมมีอยู่แล้วมีพอใช้อยู่แล้ว เอาไว้ใช้เองเถอะ เว้าจังไดกับเว้าความเก่าเนี่ย หลดมานั่งขึ้นมันเห็นบ่ญาทานคล้ายๆเดียวกันเห็นบ่ นางคืดมันนี่หลวงลุงไม่เมตตาเราเลยเราอุตส่าห์เก็บผ้าอย่างดีไว้ตั้งแต่ในพรรษาออกพรรษาแล้วมาหาหลวงลุง อยากให้หลวงลุงใส่ให้จะได้ปลื้มใจจะได้ดีใจแต่หลวงลุงไม่เมตตาเราเลยแล้วจะอยู่ทำไมไปเลยได้บัดนี้ จะอยู่ทำไมพะนะ เมื่อจะอยู่ทำไมมันนี่กิเลสตัวใหม่มันก็แวบขึ้นเออใช่เพิ่นว่า หมู่มันแหม ที่ทำมาได้ เห็นไหมเออใช่ว่าซั่น บัดนี้ก็เป็นหยังบัดนี้ก็คือต่อซะนะ เราสึกดีกว่าเพิ่นเออใช่เอาผ้าไปขาย ผ้าเนื้อดีแล้วไปซื้อแม่แพะเพราะแม่แพะมันออกลูกง่ายเพิ่นว่าเออใช่ใช่หมู่มันว่า แล้วก็ขายลูกแพะไปตามลำดับ แล้วก็ไปแต่งงาน <laughs> หอดเมียอะไรบัดนี้เห็นบ่ นางอยู่ได้นี่ นี่พัดไปจังสิ ก็คืดไป <laughs> เห็นบ่ จังจีนาขนาด แล้วก็แต่งงานเมื่อแต่งงานเราก็จะได้ลูกเราจะตั้งชื่อเหมือนหลวงลุงเราเพิ่นว่าหลวงลุงเป็นชื่อพระ
ก็ได้ครับ
เฮ้ยแม่ชี่
ชื่อเดียวกันเจ้าค่ะ
ชื่อหลวงลุงเพิ่นว่าจังได
แม่นเจ้าค่ะสังฆราชิตคือกันเจ้าค่ะ
ภาคินายะสังฆลักขิตะเถระครับ
โอ
ลุงเพิ่น้นี่สังฆลักขิตะครับ
สังฆรังกิตะแม่นบ่
ภาคินายะนี่หมายถึงหลานของลุง
พระภาคินายะนี่หลานบ่
ครับ
แม่นบ่แม่จี้ประโยคซีนั่นน่ะ
แม่นเจ้าค่ะ
ผมเบิ่งในหนังสือครับ
จังว่าบ่ให้แม่ หลวงตาว่าบ่ได้ให้แม่จี้เทศจักเทื่อเนาะ ตั้งแต่หลวงตาออกปฏิบัติธรรมใหม่ๆพระเดชพระคุณหลวงพ่อ หลวงพ่อเพชรหลวงพ่อบัญชานะ เวลาบิณฑบาตเนี่ยเพิ่นสิให้แม่ชีกล่าวธรรมะเพราะเขาเจ้าเรียน พระอภิธรรม ก็เป็นตาฟังได้แม่ชีเว้าก็ดี หลวงตาก็ฟังมาจังจัน ห่วยหอดใส่มันคือไปพุ่นเลยวะ <laughs> อันนี้
ฮอดเรียนครับ
เนาะ บัดนี้ก็เลยว่าเมื่อได้ลูกแล้วก็ตั้งชื่อเหมือนหลวงลุง แล้วเราก็จะไปหาเกวียนน้อยมา แล้วก็จะ ให้ภรรยากับลูกนั่งอยู่เกวียนน้อยนี้เราก็จะขับเกวียนไปหาหลวงลุงพุ่นน่ะ เราได้ลูกแล้วนั่งอยู่หันบุดเดียวหนึ่ง แม่แพะก็ออกลูกหลายกระดอก จนได้ไปแต่งงานไหม หา บัดนี้ ลูกร้องไห้พนะ เมื่อลูกร้องไห้ก็ภรรยาก็จะตีลูก เพราะฉะนั้นเราก็จะ <laughs> เอาประตักที่ตีงัวหั่น โขกหัวเมียว่าจังซี่แหละซะเนาะ ว่าภาษาบ้านเฮารถโปกใส่หัวหลวงลุงเลยยังวะ เห็นบ่ อันนี้เพิ่นว่าจิต มันปานนั้นเนี่ยขน่อยเอ้ย หลวงลุงก็ตามเบิ่งจิตหลานอยู่ โอ้ว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่าเออว่าซั่นไม่ได้โขกหัวเมียก็เลยมาโขกหัวเรานะ <laughs> เห็นบ่ โอ้ยตายแล้วแต่หลวงลุงรู้จิตเราเพิ่นน่ะรู้จักใจเราเพิ่นว่า เป็นเรื่อง <laughs> จังซี่เป็นต้นซะเอาแหละเนาะ ครับเพราะฉะนั้นเด้อ เรื่องกายเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ พุทธเจ้าจึงให้เราดูแล เต็มความสามารถ เพื่อให้มันทำประโยชน์ให้เท่านั้น จะให้มันเจริญขึ้นไม่มีทาง ปฐมวัยเสื่อมในเบื้องต้นมันที่เจริญได้หม่องใด แม่นตัวเนาะ จังซี่นะ นี่เบื้องต้นจาก เกิดมาถึง25ปีเรียกว่าปฐมวัย ถ้าว่าสมมุติโลกก็เรียกว่าวัยเจริญ แต่ถ้าว่าโดยหลักธรรมก็คือปฐมวัย เสื่อมในเบื้องต้น จากนั้นไปถึง50ปีก็มัชฌิมวัย เสื่อมในท่ามกลางของชีวิต จาก50ปีไปถึงวาระสุดท้ายคือตาย100ปีก็ตามเรียกว่า ปัจฉิมวัย เสื่อมในวาระสุดท้ายของชีวิต เห็นบ่ เราจะดูแลอย่างดีใครจะดูแลมันดีอย่างไร ถ้ามันพูดได้มันก็จะบอกว่า มึงกับกูคนละเรื่องกัน <laughs> มึงไม่มีสิทธิ์ในชีวิตของกู มึงไม่มีสิทธิ์ในร่างกายกู เดี๋ยวอย่าทานเด้อ จังซี่นะ ถามมันมันก็บอกคือพระพุทธเจ้าว่าไงเนาะตัดนั่นแหละ กี่ปีมึงจึงจะตาย คำมันว่าได้ไหมเรื่องของกู ร่างกายมันว่า มึงมาถามกูทำไมมันก็จะว่าจังซี่ แล้วมึงจะตายด้วยโรคอะไร อันนี้ก็เรื่องของกูอีก <laughs> ไม่เกี่ยวกับมึง เห็นบ่ คำมันว่าแต่มันสิว่าจริงๆได้ร่างกายนะ แล้วมึงจะตายเวลาไหนกูจะได้เตรียมตัวตายถ้ากูรู้ว่าเวลาตายกูจะไปนอนที่ตายเลย มันก็จะบอกว่ามันเป็นเรื่องของกูอีกไม่ใช่เรื่องของมึงกูจะตายเวลาไหนเรื่องของกู เห็นบ่ แล้วมึงจะตายที่ไหนและสถานที่ตายนะมึงจะตายบนบ้านหรือจะตายกลางถนนบนอากาศตายโรงพยาบาลตายที่ใดทุ่งไร่ทุ่งนาหรือที่ใด เรื่องของกูมันว่ะ มึงไม่มีสิทธิ์ เห็นบ่ นายคิดบ่